หรือเซลล์ต้นกำเนิดเป็นเซลล์อ่อนที่ไม่มีหน้าที่ของเซลล์ที่เฉพาะเจาะจงแต่สามารถแบ่งตัวขึ้นมาใหม่ได้และพร้อมจะ,จะเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงเพื่อไปทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งที่เฉพาะเจาะจงได้หรือกลายเป็นเซลล์ของเนื้อเยื่อชนิดต่างๆในร่างกายได้เช่นกันโดยปกติเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายของมนุษย์จะทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงอย่างไรอย่างหนึง่งจะไม่ย้อนกลับมาเป็นสเต็มเซลล์อีก หรือเซลล์ต้นกำเนิดอีกสเตมเซลล์มีศักยภาพที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์ต่างๆในร่างกายได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิูหนังเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ประสาทเซลล์สมองหรือเซลล์เม็ดเลือดโดยควบคุมพื้นที่เซลล์เนื้อเยื่อ3ประเภทได้แก่ 1. เอ็นโดเดิมเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์ต่อมไทรอยด์ 2. เมโซเดิมเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์กระดูกเซลล์เม็ดเลือดเซลล์เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เอ็กโทเดรมเซลล์ผิวหนังเซลล์ประสาทเซลล์ทางเดินอาหารเป็นต้นเมื่อเซลล์ต่างๆในร่างกายถูกทำลายเนื่องจากเซลล์ต่างๆร่างกายจึงไม่สามารถสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนได้ดังนั้นร่างกายจึงต้องการสเต็มเซลล์เพื่อเข้ามาฟื้นฟูเซลล์ที่ถูกทำลายไปโดยในศตวรรษที่19นักชีววิทยาได้ทําการศึกษาค้นคว้าและเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์ได้จากเนื้อเยื่อของสัตว์ของรคเด็กหารก เลือกที่สายสะดือ,อารกจนสําเร็จและได้ใช้กับผู้ป่วยได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ก็ได้รับการต่อต้านจากกฎหมายในหลายประเทศเช่นกันต่อมานักวิทยาศาสตร์ชาวสวิสสแลนที่ชื่อดรเฟรซซุลลี่ได้ทำการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ ยการพเพาะเลี้ยงเมลเย่จากพืชซึ่งเราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่าไฟโตเซลเทคทำให้สเตมเซลลจากพืชและนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าดับเบิลสเตมเซลจนได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นในยุโรปปี2008ดับเบิลสเตมเซลเป็นเซล์ต้นกำเนิดที่ใช้การผสมผสานเทคโนโลยีสวิต ไฟโตเซลเทคเมลัสดูเมติกาคือเซลล์ต้นกำเนิดจากแฮปเปิลและไฟโตเซลเทคโซลาร์ไวติสหรือเซลล์ต้นกำเนิดจากข้างบนและผลอาซาฮีบรีที่อุดมไปด้วยสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยบำรุงผิวของคุณจากภายในสดใสสู่ภายนอกจนนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าดับเบิลสเต็มเซลล์ซึ่งเหมือนกับเซลล์ต้นกำเนิดในร่างกายของมนุษย์โดยจะทำหน้าที่เข้าไปสร้างเซลล์ใหม่ทั่วทั้งร่างกาย เพื่อทดแทนเซลล์เป่าที่เสื่อมไปแล้วได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งนอกเนือหจากนั้นคุณประโยชน์ของดับเบิลสเต็มเซลล์ยังช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดลดการอักเสบความเจ็บปวดข้อต่อโรคข้ออักเสบและกล้ามเนือ้อโรคกรดในกระเพาะโรคระบบประสาทไหลเวียนของหัวใจและหลอดเลือด และจำเป็นต่อการทำงานของตับไตและการขับสารพิษในร่างกายทำให้สุขภาพผิวที่ดีลดริวรอยและผู้ที่มีปัญหาโรคสายตาโรคเกาโรคเบาหวานโ,โ,โ,โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดโรคภาวะลุิตจางระบบย่อยมีปัญหาโรคหอบหืชภู้แพ้โรคหวันหรือเจ็บป่วยบ่อยโรคเหนื่อยง่ายและอ่อนเพลียโรค คอรตอรนังสูงและช่วยชะลอความชราคงความเป็นหนุ่มสาวได้ยาวนานเนื่องจากดับเบิลสเตมเซลล์เป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยของไฟเตอเซลเทคเทคโนโลยีจึงสามารถซึมผ่านใต้ดินและผ่านไปยังส่วนควบคุมกระสานจนไปสึ่เซลล์ต้นกำเนิดต่างๆในร่างกายได้อย่างรวดเร็วแม่นยำไม่สิ้นเปรือง จึงทาให้เพียงพอกับการผลิโภคในแต่ละครั้งนอกจากนี้ดับเบิลสเต็มเซลล์ยังมีอัตราเสี่ยงต่อการติดเชื้อน้อยกว่าสเต็มเซลล์ที่ได้จากสัตว์และรบของเด็กทารกทั้งยังมีกระบวนการผลิตที่ง่ายใช้ต้นทุนที่ต่ำและมีประสิทธิภาพได้มากกว่าจนทาให้ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับความเชื่อมั่นจากบรรดาเหล่าคนดังมากมายในโลกไม่ว่าจะเป็นมิเชลโอบามาวินเนสบันโท เจนนิเฟอร์โรเบสเฮเลนเบีย์เรนดังนั้นดับเบิลสเต็มเซลล์จึงเป็นสุดยอดนวัตรกรรมที่นำสมัยทำให้คนทั่วโลกให้ความไว้วางใจที่สุดในทศวรรษนี้ดับเบิลสเต็มเซลล์